เจ็ดข้อดีชวนหลงของคนอารมณ์ดี ข้อที่หนึ่ง มีส่วนช่วยให้คนรอบข้างหายเหนื่อย เมื่อคนเรารู้สึกว่ามีสภาวะความเครียดกดดันอยู่ภายในจิตใจ ก็มักจะแสวงหาสถานที่ หรือบุคคลที่สามารถช่วยผ่อนคลายความเครียดให้จางลงได้ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการนำตัวเองไปอยู่ใกล้กับบุคคลอารมณ์ดี ก็มีส่วนช่วยให้ลืมเรื่องเครียดที่สุมอยู่ในอกลดลงไปได้มากด้วยเช่นกัน เพราะการได้มีปฏิสัมพันธ์ หรือการได้พูดคุยกับผู้คนที่มีความคิดเชิงบวก อาจทำให้เราได้พบกับแง่คิดที่ดีๆ ในมุมมองที่ดีๆ ที่ไม่เคยเจอมาก่อนก็ได้ ข้อที่สอง มีเรื่องให้หัวเราะมากกว่าร้องไห้ ใครๆก็ชื่นชอบการหัวเราะมากกว่าการร้องไห้ ถ้าอย่างนั้นลองเอาตัวเองไปอยู่ใกล้ๆกับคนที่ยิ้มง่ายๆ อารมณ์ดีๆ รับรองว่าต้องมีส่วนช่วยให้คุณได้ขำมากกว่าเครียดแน่นอน เพราะคนประเภทนี้จะรู้จักการใช้คำพูดที่ทำให้รู้สึกสนุกสนาน เฮฮา และยังช่วยสลายสถานการณ์อันน่าอึดอัดได้อย่างดีเยี่ยม ข้อที่สาม มองโลกในแง่บวก รู้ไหมว่าการมองโลกในแง่บวก สามารถเพิ่มสิ่งดีๆให้กับตัวเราได้มากกว่าอย่างที่คิด อย่างน้อยๆเราก็รู้สึกได้รับพลังบวกที่เพิ่มมากขึ้น ถึงแม้ว่ากำลังตกอยู่ในสถานการณ์เป็นเชิงลบอยู่ก็ตาม เพราะฉะนั้นการอยู่ใกล้กับคนที่มีอารมณ์แง่บวก หรือคนที่มองโลกในแง่บวกอยู่เสมอ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงอารมณ์ขุ่นมัว ที่เป็นอยู่ให้ดีมากขึ้น ข้อที่สี่ เข้ากับคนง่าย เชื่อว่าหลายคนคงน่าจะแอบอิจฉาบุคคลที่มีนิสัย เข้ากับคนอื่นในสังคมได้ง่าย อยู่ไม่น้อย เพราะการปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ง่าย อาจทำให้เราสามารถได้รับโอกาสดีๆ ได้มากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งส่งผลในการเดินทางไปใช้ชีวิตในแต่ละที่ปลอดภัยจากความกังวล หรือเรื่องน่าอึดอัดใจ ข้อที่ห้า รู้ทันรับมุกได้ การรู้ทันคนอื่นในแง่มุมหนึ่ง อาจเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ในการพูดในวงสนทนา มีความสนุกสนาน เพิ่มขึ้นมาได้ เนื่องจากมีการรับมุกส่งมุกได้ทันเวลา จึงช่วยให้มีบทสนทนามีความรื่นไหล และเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ข้อที่หก คุยสนุก พื้นฐานของคนอารมณ์ที่ดี จะไม่ค่อยชอบอยู่ในสถานการณ์ที่น่าอึดอัด จึงมักจะชอบทำลายช่วงเวลาที่แย่ๆเหล่านี้ ด้วยการหาเรื่องโน้นเรื่องนี้มาพูดคุยกับคนอื่น ซึ่งมีส่วนทำให้ กลายเป็นคนคุยเก่ง ยิ้มง่ายโดยปริยาย ข้อที่เจ็ด อยู่ด้วยแล้วสบายใจ สิ่งหนึ่งที่ไม่สามารถใช้เงินซื้อได้เลย ก็คือความสบายใจ ซึ่งข้อดีของการเป็นคนอารมณ์ดีนั้น สามารถช่วยให้ผู้อื่นอยู่ด้วย แล้วสบายใจขึ้นมาได้อย่างน่าประหลาดใจ ส่งผลให้ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ๆคุณ